เลยแหละครับว่า ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวแล้วเราก็จะมักจะนึกถึงที่พักใช่ไหมครับ นึกถึงการลงทุน แต่ผมอยากเสนอว่าเราควรจะทำให้ อุดมการณ์ของเราชัดเจนมากกว่า
อืม
<laughs> เราจะมีนักท่องเที่ยวมาเอง
อืม
อุดมการณ์ของเราชัดเจนก็คือเราคิดว่าเราจะพึ่งตัวเองให้มากที่สุดใช่ไหมครับ การพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดก็มีอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องปุ๋ยเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับ กับเรื่องของพันธุ์พืช
อืม
นะผมคิดว่าสองเรื่องนี้ถ้าพึ่งตัวเองได้นะใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะภูมิใจแล้วก็แบ่งความภาคภูมิใจของเรานั้นนะครับ ไปยังบุคคลอื่นนะครับ เมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยหมอได้ไปเยี่ยมที่ศูนย์ทอผ้าบ้านสาวหลวง พอดีคุณกรกฎไปฉีดวัคซีน แต่ข้างหลังตรงที่หมอไปเข้าห้องน้ำอ่ะมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งครับบ้านเราเรียกมะเขือปู่
อืม
ภาษาภาคกลางเรียกมะอึก ลูกเหลืองๆที่มีขนนะครับ
อืม
คือมันเป็นเอามาตำน้ำพริกเนี่ยจะรสชาติดีมากนะครับและมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
สูงมาก และถ้าเกิดไปขายที่ตลาดเนี่ยนะกิโลหนึ่งผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยบาทนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นมีอยู่สามสี่ต้นแบบเดี๋ยวจะติ๊กดูอยู่ข้างหลังนะครับมีทั้งลูกที่เก็บไปเพาะก็ได้พอดีเด็กๆผมผมชอบรับประทานนะแล้วมาใส่กับส้มตำมันก็รสชาติแปลก
โอ้โห อืม
ตรงจุดนี้แหละครับ นะครับใช่นี่นี่ผมกำลังพูดได้เลยนะคือคือแค่ทำให้เรื่องชัดเจนใช่ไหมเรื่องแบบนี้มันไปได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ อืมไปนะก็ขายได้ด้วย
ขายได้
มันหวานอมเปรี้ยว
คือ คือเราปรุงอาหารเหมือนทำส้มตำเนาะคือทำน้ำพริกมาอึกสมมตินะแก้มผักสดเนี่ยมันโอ้โหมันเห็นเห็นเนี่ย
พูดแล้วหิวเลย
ใช่ใช่ใช่นะนี่นี่ผมก็เลยเสนอนะ <laughs>